สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลวรรณ พงค์วิทูรย์รหัส 005 ค่ะ
และผมนะครับนายปิยะ ดาบทองรหัส013ครับวันนี้พวกเราจะมาแนะนำเรื่อง
เกมการ์ด UNO เอกนามที่คล้ายกันค่ะ
เอกนามที่คล้ายกันนะครับ ก็คือ จะเป็นเอกนามที่ว่ามีลักษณะของการคูณกันระหว่างสัมประสิทธิ์นะครับที่เป็นค่าของตัวกับตัวแปรนะครับตั้งแต่1ตัวขึ้นไป แต่ก็จะมีเลขชี้กำลังบนตัวแปรนะครับ แต่ละตัวอาจจะเป็น0หรือว่าจำนวนเต็มบวกก็ได้นะครับโดย UNO นะครับจะมีสีพื้นฐานอยู่ทั้งหมด4สีนะครับก็คือแดงน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ โดยแต่ละสีนะครับก็จะมีการ์ดที่บ่งบอกถึงเอกนามนะครับจำนวน 19 ใบต่อไปนะครับจะเป็นการ์ดสัญลักษณ์พิเศษนะครับที่ปรากฏอยู่ในแต่ละสีนะครับ โดยจะมีดังนี้นะครับ 1. การ์ดย้อนกลับนะครับจำนวนสีละ2ใบนะครับการ์ด ข้ามนะครับหรือว่าการ์ดบังคับหยุดเล่นก็คือจะมีสีละ2ใบการ์ดบวก2นะครับก็จะมีสีละ2ใบเช่นกันนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ์ด Y นะครับก็คือจะมีการ์ดเปลี่ยนสีจำนวน4ใบการ์ดบวก4จำนวนอีก4ใบการ์ดที่เราได้ดัดแปลงนะครับสำหรับเกมการ์ด UNO เอกนามที่คล้ายกันจะอีกจำนวน4ใบเช่นกันนะครับเป็นการแนะนำการ์ดในการเล่นเกมการ์ด UNO เอกนามที่คล้ายกันนะครับโดยการ์ดแต่ละใบจะมีความสามารถดังนี้นะครับ
ค่ะหนึ่งนะคะการ์ดคล้ายกันแน่ซึ่งพวกเรานะคะได้ดัดแปลงกัน ซึ่งการ์ดนี้นะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกเอกนามได้ค่ะสองนะคะก็จะเป็นการ์ดเปลี่ยนสี ซึ่งการ์ดเปลี่ยนสีนี้นะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกสีให้คนต่อไปได้ และเลือกสีที่ตัวเองต้องการได้ค่ะ สามนะคะก็จะเป็นการ์ดบวก4ซึ่งการ์ดบวก4นะคะเมื่อผู้เล่นลงการ์ดบวก4ผู้เล่นจะต้องเลือกสีที่ตัวเองต้องการ และคนต่อไปนะคะ จะต้องสุกจั่ว4ใบทันที พร้อมกับหยุดเล่นในตานั้นค่ะการ์ดใบที่ 4 ซึ่งการ์ดใบที่ 4 นะคะจะเป็นการ์ดบวก2ซึ่งการ์ดบวก2นะคะ คนต่อไปต้องจั่ว2ใบทันทีและข้ามไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ์ดที่ 5 ซึ่งการ์ดที่ 5 นี้นะคะ จะเป็นการ์ดหยุด ซึ่งผู้เล่นคนถัดไปนะคะ ไม่สามารถลงได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การ์ดที่ 6 การ์ดสุดท้ายนะคะ จะเป็นการ์ดย้อนกลับ ซึ่งการ์ดย้อนกลับนี้นะคะ จะเป็นการ์ดที่เปลี่ยนทิศทางให้ผู้เล่นก่อนหน้าเป็นผู้เล่นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกติกาการเล่นเกม UNO เอกนามที่คล้ายกันค่ะ 1นะคะ เราจะต้องแจกการ์ดเริ่มต้นคนละ 7 ใบค่ะ 2นะคะ คนแจกเปิดการ์ดจากกอง 1 ใบ เพื่อวางเป็นการ์ดเริ่มต้นค่ะ 3นะคะ คนซ้ายของคนแจกเริ่มเล่นและหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ 4นะคะ ต้องทิ้งการ์ดจากมือครั้งละ 1 ใบ โดยต้องให้สีเหมือนกัน หรือความหมายเหมือนกัน หรือทั้ง2อย่างกับการ์ดที่วางอยู่ตรงหน้าค่ะ 5นะคะ ถ้าไม่มีสีเหมือนหรือความหมายเหมือน ให้จั่วขึ้นมา 1 ใบ ถ้าใบที่จั่วขึ้นมาสามารถลงได้ก็ให้ลงทันทีไม่ต้องข้ามค่ะ
ส่วนของการลงการ์ดบวก2และบวก4นะครับซึ่งจะไม่สามารถลงทับกันได้นะครับถึงแม้ต่อไปนะครับเมื่อทิ้งการ์ด ในมือจนเหลือใบเดียวนะครับให้พูดว่า UNO ทันทีหากไม่พูดจนกระทั่งมีคนจั่วหรือว่ามีคนเล่นไปแล้วนะครับจะต้องมีการจั่วเพิ่มอีก2ใบนะครับแต่ก็เกมจะจบทันทีเมื่อคนทิ้งการ์ดลงในกองหมดมือนะครับจะเป็นการสิ้นสุดการเล่นเกม UNO เอกนามที่คล้ายกันนะ